Later.
โอเค อย่างแรกเขาบอกให้เราเข้าไปในบ้านของคุณ วัตถุประสงค์แรก โอเค ก็เปิดวิทยุแล้วเพื่อนก็จะแย่งของเราไปหมดนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะให้เพื่อนแบกนะ ไม่ใช่
This is an official emergency broadcast from the government of Robloxia. We inform you that there has been a significant radioactive spill at a factory near your location.
ไม่ได้ ไม่มีไฟฉายขอ หน่อยได้ปะ
Multiple unknown anomalies have been reported soon after the incident.
เพื่อน เราไม่ค่อยฟังในตรงนี้เลย อะ หรือมันไม่เห็นกัน
Your safety is priority,
ผมก็ไม่รู้นะ ครับ
and we urge you to take immediate action. Follow these instructions to protect yourself and your loved ones while your government works on addressing the situation.
ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าลิ้นชักโอเค ไม่มี ใครจะ ตอกประตู ไอ้ตอกไปเลยนะครับผม
If you are at home or work,
เกรงใจ จริง
remain indoors and seal all windows and doors.
ๆโอ้โห
If you come across an anomaly, try to scare it off but do not interact with it.
นั่นมันถาดด้วย อะไรกันครับเนี่ย ขอสัก
If the anomaly finds way into your house,
หมดเลย ไปละ เพื่อนไม่ต้องใช้
do not fight it.
ไปใช้คนเดียว
Hiding is the only option. Keep your television, radio, or other communication devices on.
อันนี้ยาวิ่งเร็ว กับ มันแจนายเอาแล้วกันนะ
Listen to official updates and instructions from your local authorities.
มันแจ ไป สวยเพื่อน
Thank you for your understanding during this challenging time.
เราสามารถวางของให้เพื่อน ได้ด้วยนะครับ โอเค แล้วฉันก็จะไปต่อประตูนะเพื่อน นายจะทำด้านล่าง นายทำเลย ตอกประตูก่อนนะครับ เราหวังว่าจะมีคนไป เปิดไฟทำไมครับ มันไม่ค่อยจะเป็นนะตอนนี้ แล้วเราก็ไปเอาไม้มาต่อประตูเพิ่มนะครับ เพื่อไม่ให้เจ้าผี เข้ามาได้ง่ายๆนะครับผม เราก็จะตอกประตูทุกบานเลย ประตูก็มา ต้องเป็นหน้าต่างดิ เราต้องกลายเป็นตัวแบกได้เพราะของเยอะจัด แต่ถ้าไม่มีออกซิเจนหรือไฟก็ตายนะครับผม ไอ้ตรงห้องน้ำเนี่ยแหละ จุดเสี่ยงสุดละ จุดเสี่ยงสุดเหรอ เอาไป2อัน จริงแล้วมันน่าจะมีแบบไม้แบบบานแล้วได้บานละ2อันนะครับผม ถ้าเป็นงั้นจะดีมาก โอเคเราก็จะสปีดรันเรื่องของการตอกไม้ไปเรื่อยๆ เพราะทุกคนคงไม่ชอบหรอกว่า ไม่ชอบหรอกการที่แบบต้องมานั่งดูคนตอกไม้วัดเดแกทำเป็นโดดตอกแล้ววัดเด มีใครตอกกล้องหรือยังไม่มีอีก เปิดไฟทำไมครับพี่ เพื่อนเรายังอยู่โอเคแล้วไป เพื่อนพวกนายทำอะไรกันอยู่เนี่ย โอเคมีคนไปตอกกล้องแล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ชุดชินกับตอกไม้ไปแล้ว ตอกกล้องเข้ามา ผมหวังว่าไม้ข้างล่างนี้จะพอนะครับ โอ้โหแล้วเพื่อนมาเดินมุงเดียวจุดเดียวกัน จุดไหนอีกที่เสี่ยง เสี่ยงที่ผมจะเดินไปไม่ทัน จุดนี้เลย จุดยุทธศาสตร์สุดตึง แล้วเราก็จะไปดูออกซิเจนนะครับผม ต้องติดครบแล้วออกซิเจนล่ะ ถ้าเจ้าออกซิเจนมีน้อยมาก ก็เท่ากับเราตาย โอ้คิดถูกนะ คิดถูกที่ออกมา ไปเลยเจ้าออกซิเจนเข้าไปในนั้นเลย เพื่อน ออกซิเจนนายไม่กันกันหน่อย ถือได้เลยเหรอ อ๋อ แล้วเดินออกไปมันก็หาย ผีมาตอน 11 นาฬิกาหรือเปล่านะ 12 สิครับ เราว่าเราจะพยายามไป skip เลยดีกว่าง่ายกว่าเยอะ ใช้ไฟอย่างนี้เดี๋ยวคนทำไฟแล้วก็ตายหรอกครับ ปิดประตูไม่ให้เพื่อนเข้าด้วยโอ้โห โคตรตึง ปิดได้ไหม ปิดไปเลยได้ฟังเสียงง่ายขึ้น เราเข้ามาเอาอะไรนะ เข้ามาสคริปต์ มาแล้ว ทุกคนครับผีมาแล้วนะ โอ้โห เอาลืมปิดประตู คือเราต้องรอให้ผีเข้ามาก่อนนะ เขาถึงจะไอ้นี่ได้นะครับผม เราจะใช้เทคนิคนะ เปิดปิดเปิดปิดไฟฉายนะครับ เพื่อเป็นการไม่เปลืองไฟฉายเกินไป จะสายตาเราจะหายไปพร้อมกับไฟฉายนี้นะครับ ผมคิดว่าห้องนี้จะเสียงมากที่สุดก็คงจะเป็นห้องข้างบนเนี่ย ข้างบนข้างบน แสงอะไรยังไม่มี เอ้าเราโดน อะไรของเพื่อนวันเนี้ย งงเลยครับ โอ้มีต้อง4 คนตายหาหมด ไอ้อนาถเหลือเกิน ครั้งล่าสุดของผม เยี่ยม เพื่อนอยู่ไหนอะ เราต้องดูเพื่อนนะครับผม เฮ้ยนายทำอะไรกับศพเพื่อนอะ เอ้ย เก่งจ้าโดนแต่ก็โดน ไม่ ตายกันง่ายขนาดนี้เลยเหรอครับพี่ เล่นอีกครั้งหนึ่ง กดเลยเพื่อน โอ้ไม่นะ ทุกคนครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe หน่อยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่คลิปสั้นหน่อย เพราะมีคนเล่นน้อยมากอะแบบเนี้ย คือที่น้อยนี่คือแบบไม่ค่อยแบบเข้ามาเล่นในโหมดนี้นะ โอเค ถ้าคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe หน่อยนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ตายได้อนาถมากครับ ขอโทษด้วยนะครับที่คลิปสั้นเกินไป โอเค งั้นเราไปละ ไม่จริง ทำไมฉันต้องโดนไอ้ตัวนั้นฆ่าฉัน ไฟดูดตายหรือเปล่า ฉันโดนไฟดูดตายหรือเปล่า ชีวิตที่ฉันอยู่ไปฉันก็โดนฆ่า เพราะฉันอยู่แค่คนเดียว เนี่ย
What? What the fuck?